อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูมัสเตาตาปูค่ะใน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูฟ้า Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสมการและการแก้สมการ อี พี สี่ คำตอบของสมการค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะว่าสมการคืออะไร สมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ หรือประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวน โดยเราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับเพื่อแสดงความเท่ากันของจำนวนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเครื่องหมายนั่นเองค่ะ เราจะมาพิจารณาจากสมการนี้นะคะกอไก่บวกห้าเท่ากับเจ็ดนะคะคำตอบของสมการเราจะหาได้อย่างไรนะคะ เราก็จะเริ่มแทนตัวกอไก่หรือว่ากอไก่ตรงนี้นะคะ ด้วยเลขหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกห้าเท่ากับเจ็ด ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าหนึ่งบวกกับห้า มันจะได้เท่ากับหกซึ่งมันไม่ได้เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ ก็จะได้คำตอบที่เป็นสมการที่เป็นเท็จ อ่ะแล้วลองตัวต่อไปลองกอแทนกอไก่ด้วยเลขสองจะได้สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดจริงๆ ก็จะทำให้สมการนี้เป็นสมการที่เป็นจริงนะคะ ดังนั้นเลขสองเนี่ยจึงเป็นคำตอบของสมการกอไก่บวกห้าเท่ากับเจ็ดนะคะ เราจึงสรุปได้ว่า จำนวนที่แทนตัวไม่ทราบค่า หรือตัวแปรในสมการ แล้วได้สมการที่เป็นจริงขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าคำตอบของสมการนั่นเองค่ะ อย่างตัวอย่างนี้ก็คือ เลขสองใช่ไหมคะ ที่แทนกอไก่แล้วบวกกับห้าเท่ากับเจ็ด ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ จงใช้สมการที่กำหนดให้ในการตอบคำถามค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะกอไก่บวกห้าเท่ากับยี่สิบ เราจะมี กอไก่ขอไข่คอควายงองูให้นักเรียนได้พิสูจน์กันนะคะกอไก่แทน กอไก่ด้วยห้าจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ขอไข่ แทนกอไก่ด้วยสิบจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ คอควายแทนกอไก่ด้วยสิบห้าจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ งองูคำตอบของสมการกอไก่บวกห้าเท่ากับยี่สิบคือจำนวนใด เราก็จะไปทำทีละตัวนะคะอ่ะเริ่มที่กอไก่ก่อนนะคะแทนกอไก่ด้วยห้าจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ วิธีทำเราก็ต้องเขียนว่าแทนกอไก่ด้วยห้าจะได้เราก็จะยกสมการตรงนี้นะคะมาเลยแต่เปลี่ยนจากกอไก่เป็นเลขห้านั่นเองค่ะ แทนกอไก่ด้วยห้าจะได้ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ ดังนั้นเราก็จะเอาคำตอบตรงนี้ มาเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาคำตอบของสมการที่เขาให้มา มาเขียนเราก็รู้แล้วว่าสิบกับยี่สิบมันไม่เท่ากันเราก็เลยเขียนเครื่องหมาย ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่เท่ากันคำตอบที่ได้ก็คือจะได้สมการที่เป็นเท็จนั่นเองค่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ ลองไปดูขอไข่กันดีกว่า ขอไข่แทนกอไก่ด้วยสิบจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จเราก็เขียนแบบเมื่อกี้เลยนะคะ แทนกอไก่ด้วยสิบจะได้สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้าดังนั้น สิบห้า ไม่เท่ากับยี่สิบขอไข่ก็ตอบว่าจะได้สมการที่เป็นเท็จเหมือนกันค่ะ ต่อไปคอควายล่ะคะ คอควายแทนกอไก่ด้วยสิบห้าจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ แล้วก็เขียนว่าแทนกอไก่ด้วยสิบห้าจะได้สิบห้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบดังนั้นยี่สิบเท่ากับยี่สิบก็ตอบได้ว่าจะได้เป็นสมการที่เป็นจริง เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าแทนกอไก่ด้วยสิบห้า เกิดสมการที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นข้ององูตอบได้แล้วค่ะข้ององูเขาถามว่า คำตอบของสมการกอไก่บวกห้าเท่ากับยี่สิบคือจำนวนใดเราก็ตอบเลยว่า คำตอบของสมการกอไก่บวกห้าเท่ากับยี่สิบคือแทนกอไก่ด้วยสิบห้านั่นเองค่ะหรือถ้าตอบสั้นๆก็คือสิบห้าแค่นั้นก็ได้ค่ะ โอเคเนาะไม่ยากใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราไปดูแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งด้วยตนเองกันเลยนะคะมีทั้งหมดสองข้อใหญ่ด้วยกันซึ่งแต่ละข้อก็จะมีสี่ข้อย่อยในนั้นเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะจงใช้สมการที่กำหนดให้ในการตอบคำถามข้อที่หนึ่งจอจานลบสามสิบเท่ากับสิบเจ็ด กอไก่แทนจอจานด้วยสี่สิบจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ขอไข่แทนจอจานด้วยห้าสิบจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ คอควายแทนจอจานด้วย สี่สิบเจ็ด จะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ และก็งองูคำตอบของสมการจอจานลบสามสิบเท่ากับสิบเจ็ดคือจำนวนใด นักเรียนก็เขียนวิธีคิด เหมือนของที่ครูยกตัวอย่างให้เมื่อกี้ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ทันหรือว่ายังไม่เข้าใจก็สามารถ กลับไปดูตัวอย่างเมื่อกี้ได้ค่ะ เราก็จะให้เวลาสักพักหนึ่งนะคะในการทำ ซึ่งคุณครูหรือนักเรียนนะคะก็สามารถหยุดภาพนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะเขียนโจทย์แล้วก็ทำนะคะ แต่ถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูที่ ข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สอง A หารสามเท่ากับสิบห้า กอไก่แทน A ด้วยสามสิบจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ขอไข่แทน A ด้วยหกสิบจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ คอควายแทน A ด้วยสี่สิบห้าจะได้สมการที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ งองูคำตอบของสมการ A หารสามเท่ากับสิบห้าคือจำนวนใด ตัวอย่างแบบฝึกหัดที่สองนะคะจำนวนที่กำหนดให้ในวงกลมเป็นคำตอบของสมการหรือไม่เพราะเหตุใด ตอนนี้เรามาที่แบบฝึกหัดที่สองกันแล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะจำนวนที่กำหนดให้ในวงกลมเป็นคำตอบของสมการหรือไม่เพราะเหตุใด ตัวอย่างที่หนึ่ง ยี่สิบ ลบ for fun เท่ากับสิบสามนะคะเขากำหนดเลขในวงกลมให้คือเลขเก้านะคะวิธีคิดของเราก็คือแทน for fun ด้วยเลขเก้าจะได้ ยี่สิบ ลบ เก้า เท่ากับ สิบเอ็ด อันนี้นักเรียนต้องคิดเลขเองนะคะ ดังนั้น สิบเอ็ด ไม่เท่ากับ สิบสาม ข้อนี้จึงตอบได้ว่า เก้า ไม่เป็นคำตอบของสมการ เพราะว่า ยี่สิบ ลบ เก้า ไม่เท่ากับ สิบสาม นั่นเองค่ะ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจคุณครูมีตัวอย่างที่สองให้ดูนะคะ กอไก่บวกแปดเท่ากับสิบ วงกลมในเลขที่กำหนดให้คือเลขสองนะคะ วิธีคิดก็คือแทนกอไก่ด้วยเลขสองจะได้สองบวกแปดเท่ากับสิบดังนั้นสิบเท่ากับสิบ จึงตอบได้ว่า เลขสอง เป็นคำตอบของสมการเพราะสองบวกแปดเท่ากับสิบนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เมื่อนักเรียนศึกษาจนเข้าใจแล้วนะคะ ให้เราทำแบบฝึกหัดที่สองนะคะ จำนวนที่กำหนดให้ในวงกลมเป็นคำตอบของสมการหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ แบบฝึกหัดมีทั้งหมดแปดข้อค่ะ ข้อ ข้อหนึ่งนะคะ สิบสามลบกเท่ากับหกนะคะ นักเรียนก็นำเจ็ดไปแทนที่ตัวกนะคะ ว่า สิบสามลบเจ็ด เท่ากับหกหรือไม่นะคะ เท่าเท่ากันแสดงว่าเจ็ดเป็นคำตอบของสมการค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ส่งใบงานด้วยนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ